Kick.
วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่นะครับ14 กพ. 65นะครับ เป็นวันเดียวกันนะครับกับหวยรัฐบาลลาวนะครับหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาออกพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับวันที่14นะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ หวยลาว ไปดูได้นะครับที่ช่อง YO30 ช่องหลักนะครับผม กับหวยรัฐบาลไทยก็ลงไว้แล้วนะครับงวดวันที่17กุมภานะครับลงไว้แล้วนะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางไปดูได้นะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ไม่ใช่ครับทุ่ม 35นะครับหวยฮานอยเพิ่งออกเสร็จนะครับ ผมนั่งดีใจคนเดียวนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับผม อะไรมันจะขนาดนั้น ผมนั่งคำนวณต่อเลยนะครับผม72เข้าทั้งปกติเข้าทั้ง VIP นะครับวันนี้เข้า2นอยนะครับ สุดยอดมากจริงๆนะครับ ใครที่เข้ามาดูนะครับหรือใครที่เป็นสมาชิกเก่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้มีโชคด้วยกันนะครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับ หรือฝากบอกต่อด้วยนะครับ แชร์ไปที่ไลน์ไปที่อะไรก็ได้นะครับ วันที่13เข้าทั้ง2นอยนะครับ72ออกปกติบนออกบน VIP ด้วยนะครับ ผมได้นั่งคำนวณต่อนะครับ เพิ่งคำนวณเสร็จนะครับ หวยออกปุ๊บผมคำนวณ รอตั้งแต่หวย พิเศษผมก็คำนวณพิเศษหวยปกติผมออกผมก็นั่งคำนวณหวยปกติ หวย VIP ออกปุ๊บ ผมเสร็จพอดีนะครับใช้เวลาไปประมาณ10 นาทีนะครับ มาคำนวณเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะครับ นอยละ2สูตรนะครับเป็นสูตร2ตัวตรงไปกลับบนล่างนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ 94 49 16 61 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น4วิ่ง1มาดูที่นอยปกติ ปกติก็จะมีนะครับ 96 69 38 83 เด่น9วิ่ง3นอย VIP นอย VIP ก็จะมี 57 75 29 92 เด่น5วิ่ง7ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันเหมือนเมื่อวานนะครับผมวันที่13 72ออกตรงๆ VIP แล้วก็มาออก72ปกติบนอีกนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม